ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคลิป EP ที่2นะครับโดยการเอาชีวิตรอดจากกลุ่มซอมบี้ครับทุกคนจากคลิปที่แล้วที่ผมผจญภัยจากเมืองป่านะฮะก็สถานีต่อไปที่เราจะไปก็คือแผนที่ สถานีน้ำมันนะฮะทุกคนดูซิว่าผมจะเจอซอมบี้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูของที่ผมใช้เวลา craft มานะมันเป็นธนูลูกดอกพิษครับก็หน้าตาประมาณนี้นะตอนนี้ผมมีลูกธนูไม้ธรรมดา45ครับแล้วก็มีลูกธนูไม้ขนไก่นะ10 อันครับแล้วก็มีลูกธนูติดพิษนะที่ผมเพิ่ง craft มาเลย2ดาวครับทุกคนเหมือนกับว่าเราจะมาถึงโอ้โหเจอแล้วครับบอส มาเอาธนูพิษไปกินนะครับ เข้า damage 40แล้วก็บวกติดพิษอีกประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะภาพมันมองไม่เห็นจริงๆมันฟันผมทีนี้เลือดลดครึ่งหลอดเลยอะ หลอดหนึ่งเลยนะไม่ใช่ครึ่งหลอด โอเคเหมือนกับเลือดจะเหลือแค่800ครับทุกคน ดูซิว่ามันจะตายก่อนหรือลูกธนูพิษผมจะหมดก่อนนะ เหลืออยู่10นัดครับ